อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เรามาอยู่กันที่ปากซอยวชิรธรรมสาธิต เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตามสั่งตามสั่ง street food ไปสั่งตามสั่งกินกันไปดูเขาทำด้วยครับ
ไม้ตบมือเรียกขายกันได้เลยนะครับ
ไข่ดาวไม่สุกฟองนึงด้วยนะครับ
ไขมันขึ้นเหรอ
เขาจะให้ห้าร้อยนะ
ใครให้อ่ะ
นี่แหละรัฐบาลให้
เอาเงินมาก่อน
มีทุกอย่าง ร้านเล็กๆจะมีทุกอย่างเลยใช่ไหม <laughs> โอ้อันนี้ผัดผักน่ากิน
ได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> อันนี้เมนูอะไรครับ ต้มน้ำข้นน้ำใสเอ่ย น้ำข้นนะต้มยำน้ำข้น เครื่องปรุงมีครบเลยนะร้านเล็กๆเนี่ยเออโอ้โหเต็มกระดาษเลย สองสามหน้ารออยู่ อ่า
street food
street food ขายดีมากไม่หยุดมือเลยนะ แม่ค้าทำหนัก อันนี้เมนูอะไรเอ่ย ต้มจืด โอ้ทำโคตรไวเลยแต่ยังว่าแข่งกับเวลาครับออเดอร์เยอะ พริกแกงหมูไข่ดาว สีสันใช้ได้ละ อืม รสชาติใช้ได้ ต่อด้วยข้าวผัดเลยเรา อันนี้มีชื่อร้านไหมครับ ตะหลิวปิว อย่าปิวใส่ผมนะ <laughs> อย่าปิวใส่ผมนะ ร้านตะหลิวปิวนะ แสดงว่าผัดแล้วเมามันมาก ถึงขั้นตะหลิวปิวเลย
ลูกค้าระดับไหน กวนนะ
<laughs> ถ้ากวนก็ปิวใช่ไหม
กวนมากอาจจะโดน
เสร็จแล้วข้าวผัดเรากับร้านตะหลิวปิว ต้องชิม เมนูง่ายๆข้าวผัด ถ้าอร่อยก็คือทำอร่อยอะไรอย่างอื่น ร้อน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  ใช้ได้ใช้ได้ข้าวผัดอร่อยดีชอบ ร้านตะหลิวบินเนี่ยอยู่ปากซอยวชิรธรรมสาธิตเจ็ดสิบสี่นะครับเปิดสี่โมงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม เปิดทุกวันนะพี่ ทุกวันขายจนรวยอร่อยไหมคะใจดี แต่แม่ค้าบอกถ้ากวนมาตะหลิวบิน <laughs> ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหนฝากติดตามด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป